สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 1 ธันวาคม 2563 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ มาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะคะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณวัสมนอุจรินทร์ และคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมคุยข่าวเช้านี้ค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือนสุดท้ายแห่งปี 2020 กันแล้วนะคะ ด้วยการทำงานของว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนค่ะ ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 นะคะ ซึ่งเขาก็ได้เข้ารับรายงานสรุปสถานการณ์ประจำวันต่อประธานาธิบดีเป็นครั้งแรกในวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นเวลาเนิ่นนานถึง 3 สัปดาห์หลังการประกาศชัยชนะ ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ โดยรายงานสรุปสถานการณ์นี้จะมีขึ้นโดยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐค่ะ ที่ครอบคลุมประเด็นความมั่นคงทั้งในและต่างประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ฝั่งประธานาธิบดีทรัมป์ในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้กันอยู่นะคะ เดินหน้าใช้กระบวนการทางกฎหมายฟ้องร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งในรัฐต่างๆ ขณะที่ที่ผ่านมาคณะหาเสียงของทรัมป์ก็พ่ายแพ้หรือถอนคำร้องต่อศาลรัฐต่างๆไปแล้วกว่า 30 คดีด้วยกันนะคะ แต่ก็ได้ยื่นขอให้ศาลสูงของรัฐบาลกลางสหรัฐตัดสินชี้ขาดไปแล้วอย่างน้อย 1 กรณีด้วยเช่นกันค่ะ นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝักฝั่งของทำเนียบขาวนะคะ ไปต่อที่อาการของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ คุณวัสมนอัปเดตสักหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ก็มีอาการเจ็บป่วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาจากโคโรนาไวรัสค่ะ แต่ว่าล้มกระดูก เท้าร้าว เพราะว่าเล่นกับสุนัขค่ะ คือว่าคุณโจไบเดนเนี่ยประสบอุบัติเหตุลื่นล้มตอนที่กำลังเล่นกับสุนัขเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ทำให้เกิดอาการร้าวเล็กน้อยที่กระดูกเท้า แล้วก็อาจจะต้องใส่บูทหุ้มเฝือกเป็นเวลาหลายสัปดาห์ค่ะ ทั้งนี้นายแพทย์เควินโอคอนเนอร์นะคะ แห่งสมาคมการแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์บอกว่าผลการวินิจฉัยกระดูกเท้าส่วนกลางของไบเดนเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยบอกว่ามีรอยร้าวที่กระดูก2ท่อนค่ะ ทั้งนี้นะคะ สุนัขของโจไบเดนค่ะ มีชื่อว่าเมเจอร์ค่ะ เป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดวัย2ขวบนะคะ ซึ่งไบเดนรับมาจากดูแลศูนย์ช่วยเหลือดูแลสุนัขค่ะ Delaware Humane Association เมื่อ2ปีที่แล้ว นอกจากนี้ค่ะยังมีสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดอีกตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าแชมป์ ซึ่งไบเดนรับมาเลี้ยงตั้งแต่ปีคศ 2008 เจ้าเมเจอร์นะคะ ก็กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นสุนัขจากสถานดูแลสัตว์จรจัดตัวแรกที่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในรั้วทำเนียบขาวค่ะ เมื่อไบเดนเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมนะคะ นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยค่ะว่าที่สุภาพสตรีขอโทษค่ะ ว่าที่สุภาพสตรีหมายเลข1จิลไบเดนเนี่ยก็อาจจะนำแมวอีกตัวหนึ่งเข้ามาอยู่ในทำเนียบขาวด้วยเช่นกันค่ะ ทั้งนี้มีเกร็ดเล็กน้อยนะคะ ก็คือว่าถึงแม้ว่าเจ้าเมเจอร์เนี่ยจะเป็นสุนัขตัวแรกจากสถานสงเคราะห์สัตว์จรจัด แต่ว่าเจ้าเมเจอร์ค่ะ ไม่ใช่สุนัขตัวแรกที่เป็นสัตว์จรจัดที่มาอยู่ในรั้วทำเนียบขาวก่อนหน้านี้ก็มีสุนัขอย่างน้อย2ตัวค่ะ ของประธานาธิบดีที่เคยอาศัยในรั้วทำเนียบขาว แล้วก็เคยมีที่มาว่าเป็นสุนัขจรจัดมาก่อนแล้วค่ะ
อ๋อเจ้าเมเจอร์นี่ก็พลังเยอะนะคะเพราะว่าแค่2ขวบเองเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะมาต่อที่คณะทำงานด้านเศรษฐกิจนะคะที่เราเฝ้าติดตามมาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะวันนี้ก็มีภาพที่ชัดเจนแล้วนะคะไม่พลิกโผว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนประกาศรายชื่อเจ้าหน้าที่ในคณะทำงานด้านเศรษฐกิจชุดใหม่นะคะเป็นไปตามคาดเลยนางเจเน็ตเยเลนอดีตประธานเฟดนะคะก็กลายเป็นได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะที่มีสตรีมาดำรงตำแหน่งสำคัญนี้นะคะนอกจากนี้ไบเดนยังเสนอนีราแทนเดนนะคะให้เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการงบประมาณคนใหม่ซึ่งถ้าหากได้รับการอนุมัติจากวุฒิสภาสหรัฐแล้วก็จะเป็นสตรีเชื้อสายแอฟริกันอเมริกันและเชื้อสายเอเชียใต้คนแรกค่ะที่ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีวอลลี่อเดโยโมค่ะซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของตนให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เป็นชายผิวสีคนแรกนะคะที่เป็นเบอร์2ของกระทรวงคลังต่อที่ที่ปรึกษาสภาเศรษฐกิจประจำทำเนียบขาวก็มีซิซิเลีย ราวส์นะคะนักเศรษฐศาสตร์และคณบดีวิทยาลัยรัฐศาสตร์และกิจการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยพรินสตันนะคะแล้วก็มีนักเศรษฐศาสตร์อีก2คนค่ะเจเรต เบิร์นสไตน์และเฮเธอร์ บูชีนะคะดำรงตำแหน่งคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจในชุดนี้ที่เราก็จะเห็นว่าการประกาศรายชื่อของคณะทำงานด้านเศรษฐกิจชุดใหม่ภายใต้รัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยเป็นการตอกย้ำคำสัญญาของไบเดนนะคะในช่วงหาเสียงว่าเขาต้องการที่จะให้มีคณะรัฐมนตรีและเจ้าหน้าที่ที่สะท้อนสังคมอเมริกันที่แท้จริงก็คือประกอบด้วยบุคลากรบุคคลที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติและสีผิวแล้วก็มีทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะซึ่งแตกต่างจากรัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์ที่คณะทำงานส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้ชายผิวขาวค่ะ เอาละค่ะยังอยู่กันที่การเมืองอเมริกันนะคะสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐเนี่ยก็เริ่มพิจารณางบประมาณให้เสร็จสิ้นภายใน2สัปดาห์นะคะเพื่อข้อสรุปให้ได้ในความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ government shutdown ที่อาจจะเกิดขึ้นได้คุณรัฐพลคะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างคะ
ครับผมความพยายามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สวของทั้งสองพรรคนะครับ ครั้งนี้พยายามที่จะคุยกันให้รู้เรื่องเพื่อที่จะสรุปเรื่องงบประมาณปีต่อไปนะก่อนที่เงินที่มีอยู่ตอนนี้จะสิ้นสุดลงวันที่ 11 ธันวาคม นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกนะฮะของทั้งสองพรรคหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะฮะโดยความสำคัญของเรื่อง government shutdown ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาอยู่ภายใต้ภาวะที่ประสบกับเหตุการณ์โคโรนาไวรัสนะเศรษฐกิจย่ำแย่ประชาชนต้องการความช่วยเหลือด้านการแพทย์ แล้วก็การที่หากว่ารัฐบาลไม่สามารถที่จะดำเนินกิจการได้งบไม่มีนะฮะหน่วยงานบางส่วนก็อาจจะต้องปิดตัวลง ซึ่งหน่วยงานบางส่วนที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลด้านสาธารณสุขนะขณะนี้โรงพยาบาลของอเมริกาหลายแห่งก็ทำงานกันอย่างเต็มอัตรานะฮะขาดบุคลากร ดังนั้นถ้าไม่มีเงินเข้ามาสนับสนุนหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะประสบความ ปัญหานะในการต่อสู้กับการระบาดของโคโรนาไวรัส งานวิจัยด้วยครับงานวิจัยทางการแพทย์บางส่วนนั้นก็รับเงินจากรัฐบาลกลางนั่นก็จะได้รับผลกระทบอาจจะต้องสะดุดลงนะฮะ ในเรื่องของที่ไม่ใช่ด้านดูแลสุขภาพก็จะเช่น สนามบินต่างๆเจ้าหน้าที่ที่ทำงานสนามบินต่างๆนั้นก็อาจจะทำงานกันไม่ได้สามารถทำงานกันได้เต็มร้อยนะก็เกิดความล่าช้าในการบริการด้านระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนี้ได้อีกประการหนึ่งก็คือว่าข้าราชการหลายแสนคนของอเมริกานะในจำนวนนี้ก็มีหลายคนจำนวนมากที่อาจจะถูกพักงานอันนี้หมายถึงว่า งานก็จะถูกกระทบภาคแรงงานนะแล้วก็กระทบกับเรื่องการจับจ่ายภาคครัวเรือนซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจย้อนกลับไปครับคุณนิติการเมื่อ2ปีที่แล้ววันที่22ธันวาคม
อืม
2018ถึง25มกราคม2019ตอนนั้นก็เกิด government shutdown นะประเด็นที่เป็นประเด็นร้อนในตอนนั้นที่หาจุดลงตัวไม่ได้ก็คือเรื่องการสร้างกำแพงซึ่งเป็นนโยบายเด่นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะตอนนั้นฝ่ายเดโมแครตก็ขัดขวางจึงเกิดทางตันทางการเมืองขึ้นในตอนนั้นก็อย่างที่ทราบกันดีเราก็ประสบเหตุกันมานะฮะ government shutdown ข้าราชการบางส่วนนั้นต้องถูกพักงานอะไรต่างๆครั้งนี้เนี่ยประเด็นเรื่องการ สร้างแนวกั้นตามแนวชายแดนก็ยังเป็นประเด็นที่ทั้งสองพรรคต้องคุยกันนะครับโดยฝ่ายของ Republican นั้นอยากจะได้เงินสัก 2,000 ล้านดอลลาร์นะนำมาขอโทษ
อืม
2,000 ล้านดอลลาร์ถูกแล้วนำมาสร้างแนวกั้นแต่ว่าเดโมแครตได้ไม่เห็นด้วยนะฮะแนวกั้นระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกแล้วก็ ของ Republican บางรายก็ไม่เห็นด้วยบอกว่าเป็นโครงการที่ไม่น่าจะมีประสิทธิภาพในการ สกัดกั้นการเข้าเมืองผิดกฎหมายประเด็นอื่นๆนะก็เช่น ประเด็นเรื่องโครงการการศึกษาประเด็นการวางแผนครอบครัว การสนับสนุนเรื่องการทำแท้งแล้วก็โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเหล่านี้เนี่ยสวสสเดโมแครตแล้วก็ริพับลิกันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะฮะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ government shutdown ทั้งออกถ้าสมมติว่ายังตกลงกันไม่ได้ในเรื่องเหล่านี้ก็สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ด้วยการออกงบชั่วคราวระยะสั้นแต่ก็ตามชื่อแหละครับเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นเท่านั้นครับคุณนิติการ
แล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ2สัปดาห์นับถอยหลังก็งวดเข้ามาแล้วนะคะหากมีชัตดาวน์เนี่ยก็กระทบกระเทือนระบบเศรษฐกิจและสังคมกันในวงกว้างกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะไปต่อกันที่ความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนโควิดนะคะให้คุณวัชมนอัปเดตความคืบหน้าสักนิดหน่อยเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวจากฝั่งของบริษัทโมเดอร์นาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ทางบริษัทยาโมเดอร์นาของสหรัฐค่ะกำลังเร่งขออนุมัติการใช้วัคซีนต้านโควิด-19 เนี่ยในกรณีฉุกเฉินจากหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐแล้วก็ในยุโรปด้วยค่ะหลังจากที่ผลการทดสอบขั้นสุดท้ายเนี่ยบอกว่าวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 94% แล้วค่ะซึ่งทางนี้นะคะทางโมเดอร์นาได้รับอนุมัติตามคำขอล่าสุดนี้ค่ะก็คาดว่าโอกาสที่เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์จะสามารถใช้วัคซีนต้านโควิด-19 จากบริษัท ของไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาที่ยื่นขออนุมัติการใช้งานฉุกเฉินต่อทางคณะกรรมการอาหารและยาสหรัฐหรือว่า FDA ไปก่อนหน้านี้ เพื่อฉีดให้กับผู้ป่วยภายในช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นอย่างเร็วเนี่ยค่ะก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้น บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพของสหรัฐโมเดอร์นานะคะกล่าวว่าการทดสอบในคลินิกกับผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 30,000 คนค่ะพบว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยดีพอๆกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับเด็กที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยทีเดียวทางบริษัทยังเปิดเผยด้วยค่ะว่าในการทดสอบครั้งล่าสุดเนี่ยมีอาสาสมัครที่ติดเชื้อโควิด -19 เข้าร่วม 196 คน แล้วก็มีการให้ยาหลอกหรือว่า placebo ค่ะแก่อาสาสมัคร 185 คน ในขณะที่อีก 11 คนเนี่ยได้รับวัคซีนตัวจริง โดยมีผู้ป่วยรุนแรงจำนวน 30 คนที่ได้กลุ่มยาที่ได้ยาหลอกเนี่ยนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิต 1 คน แต่ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์จำนวนมากเนี่ยก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาด ที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผู้คนก็เริ่มละเลยคำเตือนเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงไม่เดินทางค่ะในช่วงวันหยุดเทศกาลขอบคุณพระเจ้าในสหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ในขณะที่อีกหลายคนค่ะก็ตั้งใจที่จะเดินทางในช่วงคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะคะซึ่งเป็นช่วงเทศกาลที่ปกติเราก็จะเฉลิมฉลองกัน แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็คือ1เป็นเรื่องของไวรัสระบาดแล้วก็2ค่ะตอนนี้ก็คือเข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวแล้ว ซึ่งตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าโอกาสที่เชื้อไวรัสเนี่ยจะ กลับมาระบาดเป็น เพิ่มสูงขึ้นเป็นระลอกใหม่เนี่ยก็มีโอกาสไปได้สูงค่ะทั้งนี้นะคะจำนวนประชากรสหรัฐค่ะมีสัดส่วนราว 4% ของจำนวนประชากรโลกค่ะแต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐประเทศเดียวนะคะกลับมีสัดส่วนถึงเกือบ1ใน5จากตัวเลขของทั่วโลกค่ะแล้วก็สูงสุดกว่าประเทศอื่นๆที่กว่า 267,000 คนเมื่อเทียบกับจำนวนรวมราว 1,460,000 คนตามข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเมื่อบ่ายๆวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ตัวเลขนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะคะคำเตือนของนายแพทย์เฟาชีที่ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าตัวเลขโควิดเนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้นในช่วงฤดูหนาวปีนี้ก็เป็นได้นะคะพูดถึงการพัฒนาวัคซีนกันดีกว่าหลายคนก็บอกว่ามันก็เป็นความหวังนะคะแต่ก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางการฝรั่งเศสก็บอกว่าพยายามที่จะเร่งจัดหาแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชนแต่ปรากฏว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคะกลับแสดงความไม่มั่นใจและออกแนวต่อต้านการรับวัคซีนกันซะแล้วนะคะโดยประธานาธิบดีของฝรั่งเศสประกาศนะคะว่ารัฐบาลจัดตั้งคณะกรรมการวิทยาศาสตร์ดูแลเรื่องการฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็มีการสร้างกลุ่มประชากรขึ้นมาร่วมโครงการเพื่อแน่ใจว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีส่วนร่วมในโครงการนี้แล้วก็มีการแบ่งปันข้อมูลทุกชิ้นอย่างเปิดเผยอย่างไรก็ตามรัฐบาลฝรั่งเศสกังวลว่าประชาชนนับล้านตั้งใจที่จะปฏิเสธการรับวัคซีนต้านโควิดนะคะเพราะว่าเกิดความสงสัยไม่แน่ใจในตัวยาที่พัฒนาขึ้นมาโดยมีการสำรวจว่า 59% ของชาวฝรั่งเศสนะคะระบุเลยว่าจะไม่ยอมรับการฉีดวัคซีนนี้นะคะก็เป็นเรื่องเป็นราวให้นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสออกมาแสดงความกังวลว่าจะมีชาวฝรั่งเศสจำนวนมากไม่ยอมรับมากพอนะคะจนทำให้ไม่สามารถควบคุมการระบาดของโควิดผ่านการฉีดวัคซีนได้นั่นเองก็เป็นความเคลื่อนไหวของทางฝรั่งเศสนะคะขยับไปที่ สถานการณ์ในฟากฝั่งเอเชียกันดีกว่าให้คุณรัฐพลอัปเดตประเด็นความตึงเครียดระหว่างมาเลเซียกับจีนหน่อยค่ะ
ครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยเห็นนะระหว่างสองประเทศนี้ก็คือว่าจีนกับมาเลเซียได้ เผชิญหน้ากันทางทะเลในเขตพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจีนใต้นะครับช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองครับศูนย์ Asia Maritime Transparency Initiative ที่กรุงวอชิงตันนะเปิดเผยนะว่าเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนนะเรือตรวจการชายฝั่งของจีนลำหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในบริเวณสันทรายลูโคเนียนะอยู่ทางเหนือของเกาะบอร์เนียวแล้วก็มาเลเซียก็ระบุว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของตนนะศูนย์ดังกล่าวนั้นบอกครับว่าเรือของจีนได้ล่วงเข้าไปในบริเวณแท่นขุดเจาะน้ำมันแล้วก็มีเรือขนส่งสัมภาระของมาเลเซียอยู่ในบริเวณนั้นด้วยทางการมาเลเซียก็ได้ส่งนะฮะเรือของกองทัพไปเผชิญหน้าแล้วก็ขนาบเรือของจีนจนออกจากบริเวณดังกล่าววันที่ 25 พฤศจิกายนนะจีนระบุนะครับว่าน่านน้ำดังกล่าวนั้นอยู่ในพรมแดนของทะเลจีนใต้ซึ่งกินพื้นที่ 90% เป็นของจีนนะแล้วก็อยู่ในอาณาเขต 3.5 ล้านล้านตารางกิโลเมตรหลายประเทศนะไม่ใช่มาเลเซียที่อ้างพื้นที่ทับซ้อนนี้ร่วมกับจีน นักวิเคราะห์บอกครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามาเลเซียเนี่ยเริ่มขับเคลื่อนนโยบายที่เข้มงวดนะเกี่ยวกับทะเลจีนใต้หากว่าจีนจะมาอ้างหรือว่ามาเคลมมาละเมิดพื้นที่เนี่ยก็จะใช้มาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเห็นการเผชิญหน้าของสองประเทศนี้ในทะเลจีนใต้จะเห็นคู่กรณีอื่นมากกว่านะ ที่สำคัญนะน่าสนใจว่าทำไมไม่ค่อยเห็นก็เพราะว่ามาเลเซียเนี่ยถือว่าจีนนั้นเนี่ยเป็นตลาดส่งออกรายใหญ่ที่สุดของมาเลเซียเลยทีเดียวแล้วก็นักลงทุนรายใหญ่ที่สุดของมาเลเซียก็คือจีนเช่นกันนะนอกจากนั้น2ประเทศนั้นยังมีความร่วมมือด้านวัคซีนโควิด -19 อีกด้วยนั่นก็เป็นพัฒนาการที่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็น่าสนใจมากนะสำหรับ2ประเทศคุณนิติการ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะในฟากฝั่งเอเชียโดยเฉพาะประเด็นทะเลจีนใต้นะคะขยับมาที่ประเด็นเศรษฐกิจกันสักหน่อยนะคะ CEO ตลาดหุ้นของโตเกียวประกาศลาออกเมื่อวันจันทร์นะคะแล้วก็ยกให้ผู้บริหารกลุ่มตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่นมาดำรงตำแหน่งนี้แทนนะคะนายโคอิชิโร่มิยาฮาระเนี่ยเป็น CEO ตลาดหุ้นคนแรกค่ะที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากปัญหาระบบการซื้อขายล่มต่อเนื่องถึง1วันเต็มนะคะเมื่อ1ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็เป็นปัญหาที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่ปี 1993 แต่จริงๆแล้วปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นล่มเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติในหลายประเทศทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนะคะนิวซีแลนด์รวมถึงหลายประเทศในฝั่งยุโรปนะคะเจอปัญหาคล้ายๆกันทีนี้นายอากิระคิโยตะค่ะผู้บริหารคนใหม่เนี่ยก็เข้ามารับตำแหน่งในวันจันทร์แล้วบอกว่าจริงๆแล้วตัวเองก็มีส่วนรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ก็เลย ประกาศตัดเงินเดือนตัวเองนะคะ ครึ่งหนึ่งต่อเนื่องไปเลย 4 เดือนนะคะ แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงอีก 2 คนก็ขอลดเงินเดือนตัวเอง 10% กับ 20% ตามลำดับนะคะ ในการแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ยังคงเป็นวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐอยู่นะคะ ก็นับว่ายังอยู่ในกรอบของเทศกาลการช้อปปิ้งช่วงสิ้นปีค่ะ อย่างวัน Cyber Monday เนี่ย เรา3คนก็จับจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างไม่ลดละกันเลยนะคะ และเชื่อว่าเรา3คนอาจจะมีส่วนร่วมในการ สร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะคะ ในแง่ของการช้อปปิ้งในอเมริกาด้วยใช่ไหมคะ คุณรัตพลคะ
ผมไม่แน่ว่าคุณนิติการกับคุณวัสมนเป็นยังไงแต่ว่าผมนี่อยู่หน้าจอทำงานนะครับแต่ว่าคนอื่นๆนั้นเนี่ยช่วยสร้างประวัติศาสตร์เพราะว่ารอยเตอร์รายงานนะครับว่า Cyber Monday ของอเมริกาเนี่ยมีสถิติยอดขายการซื้อขายสินค้าออนไลน์เนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตามรายงานของ Adobe Analytics นะฮะ ตัวเลขของยอดช้อปปิ้งออนไลน์ Cyber Monday ของสหรัฐอยู่ที่ 12,700 ล้านดอลลาร์นะ Cyber Monday ก็คือวันที่ผู้ผลิตสินค้าก็เอาของมาลดราคาด้วยการซื้อออนไลน์ซื้อขายออนไลน์นะตัวเลขดังกล่าวนั้นมากกว่า Black Friday ซึ่งเป็นวันศุกร์หลังวันขอบคุณพระเจ้านั่นก็เป็นวันช็อปใหญ่ ตัวเลขนั้นของ Black Friday เนี่ยอยู่ที่ 9,000 ล้านดอลลาร์นั้นเป็นสถิติสูงอันดับ 2 ถ้านับ Black Friday ตามประวัติศาสตร์อเมริกันนะ เขาบอกว่าฤดูช้อปปิ้งของอเมริกาเนี่ยค่อยๆขยายให้มันเร็วขึ้นมีการโหมโรงตีกลองมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้โดยบริษัท Amazon นะก็ได้เลื่อนโปรโมชั่น Prime Day มาไว้เดือนตุลาคมนะทำให้ฤดูการจับจ่ายสินค้านั้นยาวกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยบรรยากาศโควิด -19 ที่คนอยู่หน้าจออยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปห้างก็ช็อปออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ โดยผู้อำนวยการของบริษัท Adobe Analytics เนี่ยได้บอกกับรอยเตอร์นะบอกว่าความต้องการซื้อสินค้าออนไลน์ในปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างชัดเจนนะโดยเฉพาะสินค้าเครื่องเล่นเกมโทรศัพท์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ Smart Devices ต่างๆนอกจากนี้นะครับของอุปโภคบริโภคปกติที่ปกติเราจะไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตผู้คนก็หันมาซื้อออนไลน์กันครับ
ก็เป็นพฤติกรรมการช้อปปิ้งที่เราเห็นได้ชัดนะคะ อย่างสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา บรรยากาศการช็อปช่วง Black Friday ก็เปลี่ยนไปก็คือคลิกที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่บ้าน แล้วก็ขับรถไปจอดรับที่หน้าห้างเป็นแบบ Curbside Pick Up นั่นก็เป็นพฤติกรรมการช้อปปิ้งของคนอเมริกันที่เปลี่ยนไปในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ ส่งท้ายกันวันนี้ด้วยวิกฤตโควิดอีกเช่นกันนะ มนุษย์เราเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตไปอย่างมาก ทั้งความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูงเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ ก็ต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แต่ล่าสุดเนี่ยประเด็นเรื่องความรักเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่ใช่ไหมคุณวัสมนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าความรักในยุคโควิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนค่ะเรื่องของความรักนะคะอะไรก็ห้ามกันไม่ได้ค่ะโควิดก็ห้ามกันไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะจากหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อช่วง ที่โควิดเริ่มระบาดเนี่ยในเดือนมีนาคม คนหนึ่งใช้ชื่อในที่นี้ว่าชื่ออีฟนะคะเขาก็เริ่มสงสัยในว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ทั้งนี้ค่ะอีฟเนี่ยเขาเพิ่งหย่าแล้วเขาก็อาศัยอยู่กับลูกสาววัยรุ่น2คน คุณอีฟค่ะคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่บ้านอยู่ใกล้ๆกันในรัฐแมริแลนด์ซึ่งก็อยู่ที่ชานเมืองของกรุงวอชิงตันนะคะ แต่ในเมื่อเริ่มมีนโยบายการล็อกดาวน์ค่ะที่ผู้คนจะต้องอยู่กับที่บ้านเนี่ยทำให้อีฟก็สงสัยว่าในการที่ต้องล็อกดาวน์อยู่แต่กับบ้านเนี่ยจะส่งผลกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาหรือเปล่า เมื่อเธอโทรศัพท์ไปหาค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ได้คำตอบค่ะว่าเขาจะไม่พบใครจนกว่าโรคระบาดเนี่ยจะสิ้นสุดลง จะไม่เดินเล่นจะไม่ทำกิจกรรมอะไรถึงแม้จะมีการรักษาระยะห่างทางสังคมก็ตามค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะที่ฝ่ายชายเนี่ยจะให้คำมั่นสัญญาค่ะ แต่ว่าอีฟเนี่ยก็คิดแล้วว่าก็คงจะไปกันไม่ได้นะคะ ก็เลยกลับไปใช้บริการหาคู่ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะอีฟค่ะก็เล่าให้ฟังว่าเธอเริ่มต้นด้วยการออกเดทแบบเว้นระยะห่างทางสังคมโดยใช้แอปยอดนิยมนะคะ ก็คือ Zoom ในการเดทครั้งแรกเนี่ยภายใน 3-4 สัปดาห์เนี่ยอีฟเดทไป 18 ครั้งค่ะ ที่บางวันที่เธอออกเดทแรกโดยใช้ Zoom เนี่ย 3 ครั้งในวันเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะคะอีฟค่ะไม่ใช่คนเดียวที่ใช้วิธีการออกเดทแบบนี้ค่ะ การเดทออนไลน์เนี่ยเป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงที่มีการระบาด ทั้งนี้ค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าบริษัทหาคู่ Match Group เนี่ยที่อีฟใช้บริการอยู่รายงานผลประกอบการที่สูงกว่าที่คาดไว้ในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิดค่ะ ทั้งนี้นะคะ การเดทออนไลน์เนี่ยปลอดภัย แล้วก็มีข้อดีอื่นๆด้วยค่ะ อย่างเช่น ในระหว่างการออกเดทเนี่ยคุณสามารถมองเห็นบ้านที่เขาหรือว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ได้ ซึ่งอีฟนะคะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้เธอสามารถเรียกได้ว่าเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคู่เดทของเธอ ในภาวะที่ปกติเนี่ยเราก็จะไม่ได้เก็บข้อมูลกัน เพราะว่าปกติเราก็จะออกมานัดเจอกัน ก็จะไม่เห็นว่าบ้านอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเป็นซูมเนี่ยก็คือเห็นหมดเลยอย่างบ้านดิฉันก็เห็นหมดเลยว่าเป็นอยู่สตูดิโออะไรแบบนี้ค่ะ การเดทออนไลน์ค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยความที่ว่าไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวค่ะทำให้อีฟเนี่ยรู้สึกว่า จะคุยกันจนกว่าจะเชื่อใจใครได้เนี่ยนะคะ ก็จะต้องใช้เวลามากหน่อย อย่างเวลาปกติเนี่ยก็อาจจะคุยกันสัก 2-3 วัน แล้วก็ไปนัดเจอกัน แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ค่ะอีฟก็เขาบอกว่าใช้เวลาพูดคุยเนี่ยประมาณ 2-3 สัปดาห์ค่ะกว่าจะออกไปเจอตัว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การออกเดทที่ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็ใช้ความเชื่อใจในระดับหนึ่งเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยมีความเสี่ยงต่อสุขภาพมากขึ้นเช่นกันค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดอยู่กับชีวิตของเขารวมถึงการติดต่อใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าสงสัยกันว่าอีฟเนี่ยเขานัดคุยกับใคร เขานัดคุยกับคนที่ชื่อเกรกค่ะ เกรกเนี่ยประกอบอาชีพครูอยู่ในรัฐแมริแลนด์ค่ะ ในเมืองบัลติมอร์ เกรกเองนะคะ ก็เป็นอีกคนนึงค่ะ ที่ก็เพิ่งหย่าร้างไปเมื่อเดือนมีนาคมค่ะ เขาออกเดทไปครั้งแรกในรอบ 15 ปี ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัส และการที่เกรกเนี่ยมีปัญหาสุขภาพ ทำให้เขาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อโคโรนาไวรัสทำให้การออกเดทสำหรับเกรกเนี่ยยากขึ้นไปอีกค่ะดังนั้นการออกที่เกรกตัดสินใจออกเดทในยุคนี้นะคะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องตัดสินใจอย่างจริงจังค่ะทั้งนี้นะคะเกรกแล้วก็อีฟเนี่ยบอกว่าทั้งคู่ค่ะต่างโชคดีที่ได้มาพบกันตอนแรกก็ออกมาเจอกันไม่ค่อยได้ค่ะแล้วพอออกมาเจอกันเนี่ยก็เจอกันได้ไม่บ่อยก็ใช้วิธีการติดต่ออย่างอื่นแทนอย่างเช่นแชร์รูปภาพในชีวิตประจำวันรูปบ้านรูปที่ไปเที่ยวที่ต่างๆแล้วก็นอกจากนี้นะคะเกรกก็ยังส่งโน้ตไปถึงอีฟทางไปรษณีย์ทุกวันด้วยค่ะใครบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครใช้บริการไปรษณีย์กัน ใช้เป็นวิธีแบบนี้แทนนะคะก็เรียกว่าโรแมนติกเลยทีเดียวเกรกบอกว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นวิธีการแก้ปัญหาอีกวิธีหนึ่งสำหรับการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันมากเท่าที่ควรแต่เขาก็ชอบวิธีการใหม่นี้นะคะเพราะว่าทำให้เกิดความสนิทสนมกับใครบางคนค่ะซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยในช่วงถ้าเกิดว่าไม่มีการระบาดของโควิดค่ะตอนนี้ค่ะหลายคนก็เริ่มไปเดททำกิจกรรมนอกบ้านกันบ้างแล้วอย่างเช่นการเดินเล่นระยะทางไกลๆหรือว่าทานอาหารร่วมกันนอกบ้านนะคะแล้วก็ในเมื่อมีการพบกันค่ะกลายเป็นคู่รักกันเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าก็จะต้องมีการสัมผัสกันอย่างเช่นจับมือโอบกอดแล้วก็จุมพิตค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับอีฟและเกรกค่ะบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยดำเนินไปอย่างช้าๆแล้วก็มีความสุขมากเลยที่จูบแรกของทั้งคู่นะคะก็เป็นการจูบกันผ่านหน้ากากนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกเดทแบบทำกิจกรรมนอกบ้านที่สร้างสรรค์หรือว่าส่งทางไปรษณีย์ค่ะผู้คนก็ต่างหาวิธีพบเจอกันแล้วก็ค้นหาความสัมพันธ์ที่มีความหมายในยุคของโควิด -19 นะคะซึ่งก็อาจจะเป็นความรักที่น่าสนใจที่จะสามารถแบ่งปันได้ในอนาคตค่ะเพราะว่าในยุคที่ต่างคนต้องรักษาระยะห่างทางสังคมไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเป็นเวลาหลายเดือนสิ่งที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในชีวิตสำหรับหลายคนตอนนี้ก็คือการได้ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งมีใครสักคนให้คิดถึงกันในช่วงนี้ค่ะ
โอ้โฮ เรียกว่าเป็นตำนานรัก Eve and Greg นะคะ จากอเมริกาที่เราฟังแล้วก็เพลินนะคะ เขินจิกหมอนกันไป ส่งท้ายคุยข่าวรอบโลกวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณวัสมนค่ะ และคุณรัฐพลที่มาอัปเดตข่าวเช้ากับดิฉันนะคะ ติดตามเราได้ทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ